สวัสดีค่ะเพื่อนๆครูเกษตร Channel วันนี้นะคะครูทับทิมนะคะอ่ามาดูสวนอ้อยนะคะเป็น อ่าอ้อย พันธุ์นะคะที่ครูทับทิมปลูกไว้นะคะเพื่อที่จะทำเป็นต้นพันธุ์ในการปลูกปีหน้านะคะที่ คลิปก่อนหน้าครูทับทิมเคยลงไว้แล้วนะคะเพื่อนๆกลับไปดูได้นะคะวิธีการ ใส่ปุ๋ยอ้อยง่ายๆนะคะที่เราเริ่มใช้เป็นปีแรกปีนี้ก็คือเราใช้รถขูดนะคะรถที่เขาขูดให้ด้วยแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปด้วยนะคะตอนนั้นนะคะอ่าก็อ่าอย่างที่บอกนะคะว่าเป็นปีแรกที่เราเริ่มใช้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากเดิมเนี่ยเราจะใช้รถ อ่าคล้ายๆกับรถไถคันใหญ่ๆนะคะเขาจะมีอ่า อุปกรณ์ในการใส่ปุ๋ย นะคะอยู่ข้างหลังนะคะตัวนั้นเขาจะลักษณะของเขาคือเขาจะไม่ได้ขูดหญ้าไปด้วยนะคะแต่ว่า คลิปก่อนหน้าที่ทีมลงไว้เนี่ยก็คือเขาจะขูดหญ้าให้เราก่อนนะคะก็ก็ เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะก็คือ หญ้าตามร่องเนี่ยมันก็จะไม่มีเห็นไหมคะนี่นะคะตามร่องไม่มีเลยนะทีนี้คลิปนี้วันนี้นะคะครูทับทิมจะมาเล่าให้ฟังนะคะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ สนใจอยากทำ สวนอ้อยนะคะ หรืออยากทำอ้อยเนี่ยนะคะ เราจะต้องเริ่มต้นยังไงนะคะแล้วก็จะต้องมีทุน มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะในคลิปนี้ครูทิมจะมาเล่าให้ฟังนะคะ สมมุตินะคะครูทิม จะ พาพาเพื่อนๆเนี่ยนะคะตีไปว่าสมมติว่าเราจะปลูกอ้อยสิบไร่มันเป็นตัวกลมนะคะมันคิดง่ายๆนะคะ เริ่มต้นจากนะคะ ที่ดินที่ว่างเปล่านะคะไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรนะคะก็คือเราไม่ได้เสียค่าบุกเบิกแต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีที่ดินที่ต้องมีต้นไม้มีอะไรที่เราจะต้องอ่า ตัดหรืออะไรโค่นหรือว่าทำให้พื้นที่เขาเป็นที่ราบเนี่ยนะคะก็เพื่อนๆบวกเข้าไปเลยนะคะก็ประมาณ ไร่ละ สองพันห้าร้อย ในการที่เขาจะบุกเบิกนะคะ ที่จะเล่าให้เพื่อนฟังวันนี้ก็คือเป็นที่ดินว่างเปล่าจริงๆแล้วก็พร้อมที่จะปลูกอ้อยได้นะคะใน จำนวนสิบไร่นะคะเพื่อนๆจะต้องเตรียม ค่าอะไรบ้างมีค่าอะไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยนะคะเพื่อนก็คือค่าไถมีละต้องมีละนะคะค่าไถก็ ประมาณสามรอบเพื่อนๆนะคะสามรอบนะคะ มีวันละ หนึ่งหมื่น บาท ค่าไถนะจนจนปลูกเลยนะคะรอบที่สามก็คือปลูก นะคะ อันที่สองที่เพื่อนจะต้องมีนะคะก็คือต้นพันธุ์นะคะต้นพันธุ์ นะคะต้นพันธุ์ก็สิบไร่นี่นะคะก็ปกติแล้วนะคะเราจะต้องไปซื้อต้นพันธุ์กับ คนอื่นที่เขามีนี่ก็ประมาณหนึ่งไร่เขาก็จะขายอยู่ที่หมื่นห้าถึงสองหมื่น นะคะ อ่าอันที่สามนะคะที่เพื่อนต้องมีก็คือค่าปุ๋ยนะคะค่าปุ๋ยตอนปลูกนะคะก็ประมาณไร่ละ หนึ่งกระสอบนะคะครูทีมตีไปกระสอบละเจ็ดร้อยก็เจ็ดพัน อันต่อไปที่เพื่อนจะต้องเตรียมนะคะก็คือนะค่าปลูก นะค่าปลูกก็ตีไปไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะสิบไร่ก็ หนึ่งหมื่น บาทนะคะหลังจากปลูกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะมีค่าฉีด หญ้าคุมนะคะอ่าค่าฉีด คุมหญ้าขอโทษนะคะคุมหญ้าไว้นะคะแล้วก็น้ำยาเขานี่นะคะ ก็ค่าฉีดก็ประมาณไร่ละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไม่แพงแต่ว่าจะแพงอยู่ที่ยายาที่เราจะใช้ นะคะยาฆ่า ฆ่าหญ้านี่นะคะก็ตีไปประมาณ สี่พัน นะคะก็ประมาณ ห้าพัน นะค่าฉีดด้วย นะคะ อันนี้ก็คือค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะคะที่เพื่อนๆจะต้องมีนะคะ อ่าตามที่ครูทับทิมไล่มาแล้วนี่นะคะก็ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น แล้วนะคะประมาณ สี่ห้าหมื่น นะคะ เพื่อนๆต้องมีไว้แล้วนะคะ ไม่รวมค่าเช่าดินถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่มีที่ดิน นะคะอ่าตีค่าเช่าดินไปไร่ละ สองพัน นะคะก็ มีแล้วนะคะต้องมีแล้วประมาณ หกหมื่น เกือบ เจ็ดหมื่น อันนี้ก็คือลงทุนครั้งแรกในสิบไร่นะคะ อ่า หรือแม้กระทั่งว่าเพื่อนๆไม่ได้จ่ายค่าเช่าดินเพื่อนๆมีที่ดินเองแต่ว่าที่ดินยังยังไม่อ่าราบเรียบพร้อมที่จะปลูกก็จะมีค่าบุกเบิกค่าอะไรก็ตีไปก็ประมาณ เจ็ดหมื่น อันนี้คือเสร็จสรรพ นะคะคือเพื่อนๆจะปลูกอ้อยสิบไร่ได้นะคะเพื่อนๆจะต้อง เตรียมเงินไว้ประมาณ เจ็ดหมื่น บาท นะคะ อันนี้ก็คือ อ่าสิ่งที่เพื่อนเพื่อนๆจะได้ใช้จ่ายอ่าหลังจากนั้นนะก็อาจจะมีนะคะเพื่อนมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็คือนะคะเวลาเราจะใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยก็แล้วแต่เราจะใส่ในช่วงเขาเรียกว่าช่วงการบำรุงดูแลนะคะในในหนึ่งปีก่อนที่เราจะได้ขายนี่นะคะ อาจจะใส่สองครั้งก็ได้นะคะ อ่าในการใส่ก็อย่างที่บอกนะคะอย่างที่คลิปก่อนหน้าคุณทิมเคยเล่าให้ฟังเคยทำให้ดูก็คือจะมีค่าขูดแล้วก็ค่าปุ๋ยนะคะค่าขูดก็ไร่ละสองร้อยสามสิบบาทเขาจะขูดให้รอบแรกก่อนขูดหญ้าออกให้เราก่อนแล้วก็โรยปุ๋ยให้เรานะคะก็ตีไป อ่าประมาณ อ่าสิบไร่ก็ ประมาณ สองสามพันเนาะ อ่าเสร็จแล้วก็ปุ๋ยอีกนะคะก็ประมาณ เจ็ดแปดพันค่ะเพราะฉะนั้นก็ ตีไปละค่าบำรุงดูแลเนี่ยนะคะก็ อ่า สองครั้งนะคะสองครั้งก็ครั้งละหมื่นก็เป็น สองหมื่น อ่าเพราะฉะนั้นเสร็จสรรพทั้งหลายทั้งมวลนะคะเพื่อนๆ นะก่อนที่เพื่อนจะได้ขายอ้อยเนี่ยนะคะ มีไว้แล้วนะคะรายจ่ายแปดหมื่นบาทนะคะอันนี้ก็คือ ถ้าเพื่อนๆจะ ปลูกอ้อยสิบไร่นะคะอ่าทีนี้ก็อ่าพอเราจ่ายไปนะคะคือค่าใช้จ่ายประมาณแปดหมื่นแล้วเนี่ยนะคะเพื่อนอ่าพอจะถึงช่วงเวลาที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือไปขายเนี่ยแหละเพื่อนๆนะคะไปขายนี่เอ่อก็ก็ไม่ต้องห่วงแล้วค่าใช้จ่าย อ่าที่เราจ่ายไปแปดหมื่นเนี่ยน่าจะ น่าจะโอเคแล้วเพราะว่าหลังหลังจากนั้นก็ทิ้งระยะเวลาไปจนกว่าที่เราจะได้ตัดอ้อยขายเนี่ยนะคะเพราะว่า อ่าเราค่าใช้จ่ายพวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็นการตัดนะคะการคีคีบ ค่าคีบค่าขนค่าอะไรค่าคนงานค่ารถตัดอ้อยนะคะถ้าสมมติว่าเพื่อนอ่าตัดอ้อยอ้อยเดี๋ยวนี้เขาไม่มีอ้อยอ้อยเผาเท่าไหร่นะคะจะมีอ้อยสดนะคะ คือค่าใช้จ่ายพวกนี้เราเราก็ อาจะ อ่าได้ไปเขาจะมีให้นะคะเวลาตัด ตัดเสร็จเนี่ยนะคะเขาก็จะ ทางโรงงานนี่เขาก็คือเราไม่ได้จ่ายเองแต่ก็เป็นเงินเราแหละแต่ว่าเราจะไปเบิกจากโรงงานมาไม่ว่าจะเป็นค่ารถตัดรถ อ่า คีบค่าคีบอ้อยค่าขนส่งค่าคนตัดเขาจะให้มารอบแรกนะคะ อ่าซึ่งเงินรอบแรกก็เป็นเงินขายอ้อยแล้วนี่แหละแต่ว่าเราจะไม่ได้ เอาทุนตัวเองออกมาละทีนี้นะคะก็จะเป็นเงินของโรงงานที่ให้มาจ่ายก่อนนะคะ อ่า ก็ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายเพิ่มนะคะ คือคือพูดง่ายๆว่าถ้าเรามีเงินแปดหมื่นนะคะประมาณทุนไม่แปดหมื่นประมาณ อ่าปลูกสิบไร่นี่ก็ก็คือโอเคละอยู่ได้ละหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาดูว่า อ่าผลผลิตเราจะโอเคไหมนะคะ ปัจจัยต่างๆจะขึ้นอยู่กับว่าอ้อยที่เราปลูกนะคะเพื่อน ปลูกมันเกิดถี่ไหมนะคะ หญ้า เราพูดง่ายว่าเราจัดการวัชพืชอะไรนี่ได้ไหมอย่างเช่นสวนนี้นะคะนี่ หญ้าไม่มีนะคะก็จะโต น้ำ อ้อยก็จะ เยอะก็จะหนักอะไรอย่างนี้นะก็จะเป็นปัจจัยที่มาเพิ่มนะคะ อ่าปัจจัยมันก็มีหลายอย่างนะคะเช่นบางปีเนี่ยคุณทิมก็เจอนะคะ โรคเห็นไหมคะนี่นะคะ เจอโรคก็คือ โรคใบขาวบางปีเราก็เจอนะคะข้างในเนี่ยไม่เกิดอย่างเงี้ยสมมติเนาะ ไม่เกิดเราก็ ผลผลิตเราก็ ก็จะได้ไม่เยอะนะคะอันนี้คือปัจจัย นะคะเสี่ยงนะคะ อ่าแต่ว่าพอเราเอาไปเข้าโรงงานแล้วนะคะเขาก็จะให้เบิกเบิกมาจ่ายค่า ค่าคนงานค่าอะไรต่างๆนะคะ อ่าในการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะ หลังจากนั้นก็ อ่าเพื่อนๆก็ค่อยมาหักลบกบหนี้นะคะว่าอ่าเรา ขายอ้อยได้กี่ตันนะคะ ปัจจัยอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนก็คือราคาอ้อยนะนะคะ บางปีก็มีปีก่อนโน้นนะคะ เคยลงถึงแปดร้อยนะคะ ก็คนก็หยุดทำอ้อยกันไปเยอะอยู่นะคะเพื่อนเพราะว่า มันขาดทุน นะคะ อ่าโดยเฉพาะคนที่ไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองนี่ก็ก็จะลำบากพอจ่ายค่าเช่าค่าอะไรนี่ขาดทุนนะคะขาดทุน นะคะ เสร็จแล้วมาปีที่แล้วก็พอได้หน่อยเนาะประมาณตันละพันสองบ่นะคะ ก็พอได้ นะ ครูทิมนี่ทำมาได้สี่ห้าปีแล้วนะคะ ก็ บางปีก็ได้ คือเราเอาส่วนต่างเพื่อนๆเราเอาส่วนต่าง เพราะว่า อ่าเราปลูกอ้อยโดยที่อันนี้คือพูดในกรณีที่เราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะคะเพื่อนเราจ้างทุกอย่างนะคะครูทิมจ้างทุกอย่างเลยนะคะ ไม่มีอุปกรณ์ใดๆเป็นของตัวเอง นะแต่ถ้าคนที่มีอุปกรณ์ เป็นของตัวเองนะคะ ก็น่าจะลดต้นทุนอะไรได้เยอะอยู่นะคะ แต่ว่าครูทิมไม่ได้ อ่าขนาดนั้น เพราะว่าเราเราไม่ได้มีเวลาว่างที่จะมาดูแลอุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะโอเคนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ เริ่มต้นที่อยากจะทำสวนอ้อยนะคะ หรือมีความคิดที่อยากจะทำ สวนอ้อยนะคะ เหมือนกับที่ครูทิม มีความคิดเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะคะ ก็เริ่มทำนะคะ เราเริ่มทำโดยที่เราไม่มีอุปกรณ์ใดๆนะคะ อันนี้เน้นย้ำเพื่อนๆว่าเราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะคะ เราจ้างทุกอย่าง นะคะ แล้วเราก็เอาเงินส่วนต่างมาเป็นกำไรขาดทุนไปนะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ